สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูของหวานที่เป็นของว่างง่ายๆกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะชวนมาทำเป็นแซนด์วิชคาราเมลกล้วยหอมครีมสดค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายมาก ไม่ต้องอบต้องทอดต้องย่าง ต้องทำอะไรให้มันวุ่นวายทั้งสิ้นเลยนะคะ ง่ายๆอร่อย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้มีอะไรบ้าง วัตถุดิบก็จะมีกล้วยหอมค่ะ มีขนมปังจะเป็นแบบแผ่นหนา หรือแผ่นบางก็ได้นะคะ มีขอบหรือไม่มีขอบได้หมดเลยนะ มีครีมค่ะ อันนี้เป็นวิปปิ้งครีมที่เราตีจนเขาตั้งยอดดีเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีคาราเมลค่ะ จริงๆแล้วคาราเมลจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ สามารถเปลี่ยนจากซอสคาราเมลเป็นซอสชนิดอื่นก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ หรือว่าอะไรก็ตามที่เพื่อนๆรู้สึกว่ามันเข้ากัน พวกแบบ peanut butter อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ได้หมดเลยนะ วัตถุดิบมีแค่นี้ค่ะเพื่อนๆ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลย ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็เริ่มจากเอาขนมปังมาทาด้วยซอสคาราเมลนะคะ ตัวซอสคาราเมลเคยมีสอนไปแล้วนะ เพื่อนๆสามารถไปย้อนดูได้นะ ทาไปให้ทั่วๆเลยนะคะ แซนด์วิชหนึ่งชิ้นใช้ขนมปังสองแผ่น เราก็ทาทั้งสองแผ่นเลย หลังจากที่เราทาตัวคาราเมลบนขนมปังเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาครีมเนี่ยนะมาบีบลงไป บนขนมปัง เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะวางกล้วยลงไปนะคะ ซึ่งเราจะเว้นขอบไว้ด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ พอวางกล้วยแล้วก็ใส่ไส้ไปอีกเนี่ย เดี๋ยวมันจะล้นเกินไป นะคะ เนี่ยเรา บีบครีมแล้วเราก็วางกล้วยได้เลย แบบนี้ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็บีบครีมทับอีกนะคะ ทับกล้วยได้เลย เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เอาขนมปังอีกหนึ่งแผ่น มาปิดทับแบบนี้ พอเราเอาขนมปังอีกอันนึงเนี่ยมาปิดทับเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็สามารถหั่นได้เลย หรือใครจะเอาไปแช่เย็น ให้เขาเซตตัวก่อนแล้วค่อยหั่นก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราหั่นให้ดูก่อน เวลาจะหั่นนะคะ เพื่อนๆต้องใช้มีดที่มันคมนะ แล้วก็หั่นแบบสไลด์นะคะ อย่าหั่นลงไปแบบชึบเดียวนะ อย่ากดไม่งั้นเดี๋ยวขนมปังของเรามันจะยุ่ยยุ่ยเละเละนะ เนี่ยนะคะ ค่อยๆหั่นใจเย็นๆ อาหารเสร็จเรียบร้อยเราจะให้ดูด้านในกันนะคะ นี่ก็จะเป็นแซนด์วิชที่ชุ่มไปด้วยครีมแล้วก็ได้กล้วยเน้นๆเต็มคำแบบนี้เลยนะคะ ห่อให้ดูน่ารักแล้วก็สามารถเอาไปจัดเสิร์ฟได้หรือว่าไม่จำเป็นต้องห่อก็ได้นะ แบบนี้คือมันก็ค่อนข้างน่ารักอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปเสิร์ฟกัน และนี่นะคะก็คือหน้าตาของเขาก่อนเสิร์ฟเราก็จะโรยราดด้วยซอสคาราเมลอีกนิดหนึ่งนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อย ลองเอาไปทำรับประทานกันดูนะคะ รับรองว่าจะต้องติดใจแน่นอน ด้วยความที่ครีมเนี่ยมันจะจืดๆตัดกับตัวกล้วยแล้วก็คาราเมลที่มีความหวานหอมนะคะ ลองทำดูค่ะ ก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปทุกๆวันตอนหนึ่งทุ่มอ่ะ ลงคลิปเป็นวันเว้นวันนะคะ ตอนหนึ่งทุ่มนะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ